สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะพี่น้องทั้งพังไทยและก็พังลาว เมื่อนี้จื่นได้ออกมาหน้าเนาะแม่คันกองมานำจื่นเลยถือเป็นโอกาสสิรีวิวหน้าให้พี่น้องทุกคนเบิ่งเนาะพี่น้อง เริ่มจากอันนี้นะเป็นค่อนทางเที่ยวหน้าเนาะพี่น้อง หน้าจื่นจะอยู่ทางนั้นเนาะอยู่ทางอันนี้เนาะแม่
อืม
อันนี้ก็เป็นค่อนทางเที่ยวขึ้นไปเนาะพี่น้อง ดินนะหอนี่วะแม่
เออ
หอทางพังนี่วะ
อืม แต่นี่ปะ
ดินนะหอแคมทางเนาะพี่น้องดินหน้าอันจืดน่ะ ทางเขาไปเนาะจืดสิพาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย ตะกี้แถวนี้สิเป็นอันก่อไม้เนาะ แต่คารถเขาเจ้ามาดุดนี่อัน ก่อหน่อไม้ไล่หน่อไม้เพียงกะบ่ค่อยอยากมีพี่น้อง เพราะว่าอันรถเขาจะเทยออกนำเนาะ ก็เลยเหลือเป็นบางๆแบบ กกใหญ่ก็เหลือกกน้อยก็บ่เหลือ ตอนนี้ฮะก็ลงมาหอดให้หน้าแล้วเนาะพี่น้องนี่ อันแถวแคมๆอันนี้นะสิเป็นอันเดินแบบยามหาเฮ็ดเนาะพี่น้องแถวนี้นะ แล้วก็สิเป็นอันก้อนหน่อไม้ เพราะว่าบ่ได้ทางเนาะ ตะกี้ก็เป็นไร่นาเอาแม่นั่นนี่นะ
ตะกี้ก็เป็นไฮเป็นหน้าแหละ มันหลายปีมาบ่ได้เฮ็ดแล้วมันก็หก
หน้าโคกลงทั้งมือจังไห้แม่
บ่ฮู้
เบิดทุกไห้นะ
หลายไฮอยู่สามสิบกว่าไฮพุ่นแหละไฮแต่ไฮบ่ใหญ่คือทางนั้นเด้อพี่น้อง อยู่พี่ตะกี้สิไถควายเนาะ เฮ็ดไฮใหญ่ก็เลยบ่ไหวก็เลยเฮ็ดไฮน้อย
ให้พี่น้องเบิ่งให้หน้าแม่
อืม ออกไปหันก็เป็นทาง สิแปรทางพี่น้อง ทางเพิ่นก็หากระสาง
อุ้ยกบขาว อันนี้ก็เป็นกกขามประจำเลยเนาะพี่น้องตั้งแต่เจือนยังหน่อยนะกกขามกนี้ เวลา มันเป็นยามดำนาน่ะมันเนาะ
อืม
เวลาแบบขึ้นแต่หนาหน้ามากอะให้อายมาขึ้นให้กินขึ้นเองก็บ่เป็น
ดอกกระดกดกพี่น้องนะ ดอกมะขาม
เนี่ย อู้บนเนา
เด้มะขามเหิมได้นี่นะ ขามเจียงพี่น้อง
พักใหญ่ๆพี่น้อง
ตะกี้เช้าจืดยังหน่อยเพิ่นขึ้นแล้วก็ตกพี่น้องเอ้ยตกลงมาแล้วก็แม่ตี
ตำใส่กับปูหน้า ผักขะแยง สม อืม เนาะพี่น้อง หน้าโคกกะ มีหลายไฮเนาะ แต่กี้นะมันหาซีผมแม่
อืม
เริ่มต้นแต่อันพอแม่ยายคันน่ะเนาะพี่น้องหน้าโคกนะมีทั้งหมดประมาณ หาสิบไฮนี่แหละแต่ว่า แม่ยายคันแล้วก็ลูกๆเพิ่นได้ออกเฮือนแล้วก็มาแบ่งกันเฮ็ดเนาะ มันก็เลยเป็นอันก้อนหน่อไม้เป็นปลาขาวน้ำเนาะ เพราะว่าบางบอนก็จงเดินไว้เลี้ยงงัวเพราะว่าแตะกี้น่ะออกมาหน้าก็ต้องอัน เลี้ยงควายเนาะแม่เนาะเขาเลี้ยงควายเนาะ
อืม
จุดเริ่มต้นก็คืออันแม่ยายคันกับพ่อจืดนะเนาะเป็นคนออกมาเฮ็ดก่อนหมู่บ่แม่
อืม
แล้วก็ได้ไถควายเนาะแตะกี้บ่มีรถพี่น้องคนอื่นน่ะมีแต่ว่า
ขายกล้วย
<laughs> จืดน่ะบ่มีเนาะก็เลี้ยงควายนำเอาควายไถดำเพื่อสิแล้วเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้นะเพิ่นก็ได้แบ่งกันแล้วเนาะหน้าหาสิบไร่แต่กี้ก็ได้แบ่งอันทั้งอันนาบ่าวสองคนแม่ ก็คือบ่าวพอดี บ่าวสิทาแล้วก็เจ้าเนาะ ก็ได้อยู่ ประมาณผู้ละสิบกว่าไร่แหละเนาะพี่น้องแต่ว่าของแม่ยายคันน่ะ ตอน สองปีขึ้นหลังเนาะแม่ยายคันเพิ่นบ่สบายเนาะพี่น้องเพิ่นได้เป็นอันหลายอย่างเนาะเป็นโรคหลายอย่างแล้วก็ได้ไปหาหมอทุกๆอาทิตย์ซะว่าก็เลยได้ตัดสินใจขายเนาะพี่น้องท่อหนึ่งแล้วก็ ยังอยู่ท่อหนึ่งพอได้เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เฮ็ดนามา สามสี่ปีแล้วเนาะ
โด
เนื่องจากว่าเริ่มต้นก็คือแม่ยายคันน่ะบ่สบาย เป็นอันโรคกระเพาะแล้วก็โรคไขมันความดันนี่แหละพี่น้อง เพิ่นป่วยหนักเนาะตอนน่ะก็เลย พากันบ่ได้เฮ็ดนาต่อมากะอ้ายก็พารถลงก็บ่มีคนพาไถพานี่ บัดต่อมาอีกก็พอดีอันพ่อน่ะโซ่เนาะพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไป
ก็เลยปลาเลยบ้านนี้
เริ่มต้นจากนั้นมาก็คือได้ป้าหน้าเลยพี่น้องเพราะว่าอ้ายสองคนหลังจากที่อันเศร้าจากรถลงหรือว่าอันรถตามแล้วเนาะก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแม่ยายคันก็ยังโซ่ ก็ พ้นจากการโซ่แต่ว่าก็บ่เซาในพยาธิเนาะพี่น้องยังได้กินยาซักยาทุกเดือนเนาะแต่มื้อวานนี้ก็ยังเป็นวินอยู่ไปดำไห้ <laughs> ก็เลยบ่มีคนพาเฮ็ดเนาะแต่ละปีจื้นได้ดำนาคู่ปีพี่น้องเพราะว่าแม่ยายเกิดน่ะเพิ่นยังมีหลานชายเนาะมาอยู่นำวังปีกายน่ะหลานชายได้ไถได้ขาดหน้าให้เนาะจื้นก็ไปลกกะไปดำซอยเพิ่นเพิ่นก็แบ่งข้าวให้กินแต่ละปีน่ะเนาะ
ถ้าเฮ็ดอันนั้นนะ
แต่ว่าครอบครัวจื้นเองน่ะบ่ได้เฮ็ดนามาหลายปีแล้วเนาะเนื่องจากบ่มีผู้ชายบ่มีคนพาเฮ็ด บ่มีรถนำ <laughs> มันเหลือซุ้มเข้ากันทุกอย่างเนาะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้ป้าหน้าให้คนอื่นเฮ็ดเนาะกินข้าวหน้า แต่ละปีก็ดำซอยแต่ป่าเนาะแต่ปีนี้ก็คือป่าบ่ได้ดำนาเพราะว่า
หวาน
หลานชายเพิ่นก็ได้กลับบ้านเนาะพี่น้องเพิ่นก็อยู่กับอันน่ะบ่าว มันบ่มีผู้พาเฮ็ดมันยากพี่น้องก็คืออันฮู้กันแหละเนาะเฮ็ดนาเพื่อสิแล้วพี่น้อง <laughs> มันก็ยากแม่ยายเกิดเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะเพิ่นก็เริ่มบ่สบายเริ่มอ่อนๆแอดๆแน่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เอ่อหยอดเอาพอได้กินข้าวเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นก็บ่หลายปากเนาะเพิ่นก็เลย ตัดสินใจว่าหยอดเอาก็เพิ่นดำข้าวไร่เนาะพี่น้องข้าวไร่เพิ่นก็งามๆในแต่ละปีนะ
อยู่ผู้เดียว แม่ยายเกิดกะโสด แม่ยายคันกับบ่มีครูพี่น้องเออก็เลยบ่มีผู้พาเฮ็ดหน้า
มีแต่คนโสดพี่น้อง
ยังรอถาแต่ลูกเคยและเดียวนี่พี่น้องเอ้ยพ่อสิพาเฮ็ดหน้าได้เพราะว่าให้หน้าก็เป็นปลาเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โอ้ย
อยู่นี่มันเป็นโคกเนาะถ้าหาปลาปีหนึ่งก็สิหกหกไปเลย
โคกนะมันมันเป็นดินงามกับแม่เนาะพี่น้องมันเป็นดินต้มแล้วก็กกหมอกกไม้นะมันเกิดสำบายเนาะเนี่ยมีแต่อันกกนะเข้าไปเบิ่งดูแม่
ถ้าปลาก็สิเป็นจังสี่แหละพี่น้อง หน้า
ป้าปีเดียวนะหูเรื่องเลยพี่น้องหญ้าหุ่มเบิด
โอ้แถวนั่นก็เป็นให้หน้าเบิดแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนน่ะบัดตอนนี้ก็มาเป็นปลาเป็นดงอีก เนื่องจากว่าบ่มีผู้พามาเนาะทางมันก็ไกลหลายกิโลเต๋อพี่น้อง
จืนสิพาไปเบิ่งอัน พันหน้าที่แม่ยายคันแบงคายไปตอนเพิ่นโซ่เนาะพี่น้องก็คือบอนที่ว่าเป็นอันให้หน้าเป็นหญ้าเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ด เพิ่นก็น่าสิสถานการณ์เดียวกันกับแม่ยายคันนี่แหละเนาะพี่น้อง
ขายไปกับพี่น้องตัวเองแหละน้องส น้องน้องชายของแม่ยายเหลืองพี่น้องเออขายให้ก็ได้
นี่เนาะพี่น้อง ไห้หน้าแท้นี้มีแต่ไห้ยาวๆเนาะแม่เนาะ
อืม แต่ก็หน้างามอีกอันนี้แคมทางอีก เพราะว่าเฮาคนขายกับบ่อยากขายแหละเนาะพี่น้องบอนมันงามแต่ว่าคนซื้อเพิ่นอยากได้บอนมันงาม ถ้าบ่ขายเพิ่นก็บ่เอาก็เลย จำเป็นก็ต้องขายพี่น้องเออ
ก็ไห้วะ
จังว่า
เจ็ดไห้บ่ เจ็ดไห้ใหญ่ติ
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณแปดเก้าไห้นี่แหละพี่น้อง
ฮอดเทิงพุ่นใด
หอดเทิงแมนยูแต่ว่าเป็นไห้หน้านะแปดเก้าไห้แต่ว่าอัน ดินนะมันเป็นปลาไปน้ำแล้วเนาะพี่น้องก็เลยอันนี้
ตะกี้ก็เป็นหน้าเบิดแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลาไปหลายปีแล้วก็หกไปเบิดเนาะเนื่องจากว่าแม่ยายคันป่วย หลบหมอนนอนเสืออยู่สองปีเนาะพี่น้อง คิดว่าสิบ่รอดได้พี่น้องแต่มีปาฏิหาริย์ก็เลยว่ารอดไป ทุกมื้อนี่ก็ซักยาอยู่ทุกเดือนเดือนใดบ่ซักก็ลูกบ่ขึ้น ก็บ่ฮู้ว่าโรคหยังก็โรคหลายอย่างพี่น้อง
มีแต่น้ำหยายุบเนาะหน้าโคกมาเกิดน้ำหยายุบพี่น้อง
ถ้าปลาก็จังซี่แหละพี่น้องมีแต่น้ำมีแต่หญ้ายุบ
หากับป้าปีเดียวได้หนึ่งพี่น้อง
เขาเจ้าก็ดำ
ปีกายเขาจะยังมาขัวอยู่ มีคันน้ำหนาบัดนี้พี่น้อง ผ้าเลาะ อันนี้ก็เป็นบอนประจำที่จืนหาหน่อไม้ตั้งแต่ยังมาเฮ็ดหน้าพุ่นละพี่น้อง ขึ้นแต่หนาหน้าเลยหาหน่อไม้ต้มไว้กินแรงเนาะยามตอนแรงมากอะพอไปแย่งตักแตน มากินกับต้มหน่อไม้ ต่อไปอัน ให้หน้าใหญ่ๆที่เขาจะดุดไว้นะบ่แม่นอันดินของอัน ชุ่มจืดเนาะพี่น้องเป็นดินของ พี่น้อง ทางบ้านคำหลวงเนาะ นี่ น่ะบ่าวยังยังไถนาอยู่วานเขาท่านละแล้วพี่น้องเต็มเมื่อวานนี้ บ้านแล้วก็ไถขาดกบอีกบานหนึงเนาะ เขตดินก็สุดแต่อันข้างหน้าใหญ่ๆของเขาเจ้านี่แหละพี่น้อง แล้วต่อไปก็ เป็นทางนั้นเป็นพันธุ์ของอันบาวพอดีเนาะ หน้าน่ะหลายอยู่แต่ว่าบ่แม่นของเฮาผู้เดียว <laughs> แบ่งกันสามคนเนาะ อู อยู่หน้าโขนถือว่าหมอเด้อพี่น้อง เวลาจีน่ายหน่อไม้หรือหวกมีหยังออกอะได้มาหาเนาะ แต่กี้นอนหน้ากะสำบาย เสียแต่ว่าบ่มีรถมันไกล เขตวางอันนาบาวเพิ่นวานเขานั่น มีคันน้ำหนาเด้อพี่น้องจึงบ่ฮู้แดน เนาะแดนน่าสิสุดอยู่อัน กกใหม่เป็นโพนนั่นเนาะพี่น้อง นี่ วางนั่นก็เป็นอันวางที่จืนวานเขาหมู่วานนี้เนาะพี่น้อง บอนที่จืนวานขาววานนี้เนาะพี่น้องเพิ่นได้ขาดกบเบิดแล้วเนาะ นี่ ทางนั้นก็เป็นพายตะกี้นะพี่น้องเวลาพ้นตกมาแล้วพอจืนน่ะสิป่านไว้เนาะเวลาเพราะว่าตะกาน่ะอยู่ทางนี้เนาะตอนที่จืนเฮ็ดอันหน้าน่ะ ป่านน้ำไว้บ่ให้น้ำอัน ไหลไปทางอื่นเนาะเวลาตะกาแห้งตะกาโบกกะได้เอาน้ำในหันน่ะเป่งขึ้นมาใส่เนาะพี่น้อง อืม อันนี้ก็เป็นวางสุดแดดแล้วเนาะแม่เนาะทางน่ะ มาหอดนั่นดินเขตสุดท้ายเลยนะพี่น้อง นี่จือจีไปพาเบิงอันดินบอนมันสุดเนาะพี่น้องก็คือสุดอันหน้าเฮาเนาะ อู้มีแมงแผงจังแม่
นี่แหละใบ เขียว
หน้าจืนแถวนี้สิเป็นดินทรายเนาะพี่น้องทางนี้นะ เพราะว่ามันไก่พายเนาะพายกับดินทรายคือกันบ่แม่
อืม
ดินต้มกบหนาเนาะอันนั้นก็ดี
อืม
ให้นี่แล้วก็ให้นี่ ให้นี่ให้นี่นะเขตแถวท้ายๆแถวนี้นะสิเป็นดินทรายเนาะพี่น้อง ไฮสุดท้ายของดินของแดนหน้าจืดแล้วเนาะพี่น้อง สุดอยู่ไฮนี้นะแม่
อืม ไห้เขียวๆน่ะก็เป็นห้องเพิ่นต่อแดน
นี่เนาะพี่น้องสุดอยู่นี่เนาะดินนะเนาะ นี่เนาะ เขตทางอันภาคเหนือเนาะนี่เนาะแม่
อืม
สุดอยู่พี่ ทางฝากนั่นก็สุดอัน อยู่เทิงเทิงอันก้อนไม้ขึ้นไปน้อยนึงเนาะพี่น้อง แต่ทางนี้ก็สุดอยู่ แถวขั้นขั้นไฟบ่แม่
อืมแถวนี้
ทางนั้น
แต่เริ่มแต่หนีไป
บนอันหน้าเหืออันนี้ก็แม่เนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหน้าให้
แมน
หน้าจืนก็มีสำนีแหละพี่น้อง แต่กี้นะเฮ็ดน่ะนานแล้วเนาะเพราะว่า แบ่งกันสามคนอยู่แต่ว่าอันพี่น้องเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดเนาะอันจืนกับครอบครัวก็ได้เฮ็ดเบิดในอันตอนที่เฮ็ดนาเนาะแม่
อืม
เอาข้วยเฮ็ด <laughs> ดำกะดำกะสองคนดำ
เอาขั้วเห็ดเป็นเดือน เดือนหนึ่งจังแล้วพี่น้องเลยขั้วไทยเมื่อลาสองไห้สามไห้ถ้าไทยร้ายกับอีโตนขั้ว
ว่าว่ากินหอดข้วย กินหอดอีหลีเด้อพี่น้องข้วยตัวนั้นนะมีพระคุณอีหลีนะแม่เนาะ
อืม
เฮ็ดนาให้กินหลายปีแต่ก็บ่ใช้แรงงานเกินดอกพี่น้องเพราะว่า
คอยเห็ด
คอยเฮ็ดไถอันไถไปเบิ่งมันเมื่อยแล้วก็ <laughs> ปล่อยมันไปกินหญ้ากินน้ำ คอยท้ายอ่ะเนาะ
สุดท้ายมากอะ ควายกับรถตามตายพี่น้องเอ้ยอุปสรรค
มันน่ะเป็นเป็นควายแม่เป็นควายอันขาวควายมูลเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
ตั้งแต่พ่อย่าแม่ย่าพุ่นบ่
อืม
เป็นควายอันเฮ็ดนาอยู่นาโคกกับมันก็หลายปีเนาะพี่น้องแล้วสุดท้ายมัน มันก็ได้ถือรถต่ำเนาะช่วงที่ว่าเฮาปล่อยเนาะเวลาอันเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิให้ปล่อยงัวปล่อยควายเนาะมีแต่ไปไล่มาเข้าคอกยามตอนแลงเนาะพี่น้องมันได้ข้ามทางแต่ว่าข้ามบ่วิดเนาะก็เลยถูกรถชน <laughs> น่าก็ถือว่าเบิดส่ำนี้เนาะพี่น้อง วิวมุมสูงของนาโคกจืดเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้ ให้เบิ่งมุมสูงเนาะ อันไฮขาวๆอันแถวนั้นน่ะบ่แม่นเนาะพี่น้อง ฮอดแต่อันไฮขาวไฮอัน ต่อไปนั่นเนาะ ตอนนี้เงียบแฮงแม่ยายคันกลับไปเลย ชะยม ชะยมหาหน่อไม้พี่น้อง แม่ยายคันกับบ่แม่นเขาหาหน่อไม้นะชะยมบ่จ้ะ นี่เนาะน้าบ่าวเพิ่น ยังหว่านข้าวอยู่เนาะพี่น้อง หาคนมาถาดมาขายให้ อืม บ่ได้ออกนามาสองปีเนาะพี่น้อง รู้สึกว่า สบายใจแฮงอากาศก็เย็นเนาะ หน้าจืดน่ะมันเป็นตาโยอยู่แล้วพี่น้อง อันนั้นก็เป็นโกมะขอเนาะ ส่วนหลายน่ะมันบ่ค่อยเป็นหมากปานใดเนาะพี่น้อง มันหากสิมีแมงแคงเพราะว่าใบมันหลายเนาะใบอ่อนก็หลาย นี่นะสาวออกมาแต่หาหน่อไม้ นี่แม่ยายคันก็เข้าไปหาหน่อไม้คือกันพี่น้อง การรีวิวหน้ากะได้จบลงไปแล้วเนาะพี่น้อง อาจสิบ่ชัดแจ้งหรือว่าชัดเจนปานใดเนาะเพราะว่าหน้าน่ะรีวิวยากแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าบางบ่อนก็ เป็นป่าเป็นดงเนาะมันก็เลย ให้เฮารีวิวยากหน่อยหนึ่ง <laughs> นี่ก็ยังรีวิวอันบ่ทั่วปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่า วางสิไปรีวิวนะมันไปยากแน่มันมีน้ำมีอันนี้มันรกเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้เข้าไปให้เบิ่ง แนวใดก็ น่าสิพออันเข้าใจ อยู่เนาะพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้แม่ยายคันกะ ผู้เพิ่นไปหาหน่อไม้นำยายสาวแล้ว <laughs> การรีวิวก็เลยจบลงเท่านี้เนาะพี่น้อง หน้ากะมีส่ำนี้แหละแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะ อนาคตต่อไปกะ ถ้าเนื้อคู่มาเฮ็ดซอยพี่น้อง เพราะว่าอ้ายเอื้อยเพิ่นกะมีอันครอบครัวเบิดแล้วเนาะเพิ่นก็ต้องไปอันอยู่นำเมียเพิ่นไปเฮ็ดนาทางพัง เมียเนาะพี่น้อง ส่วนจืนกับแม่ยายคันก็ให้เขาเจ้าเฮ็ด โอ้ ปีนี้นะบ่าวตัวเองเฮ็ดเนาะเพราะว่าเพิ่นหว่านเอาเพิ่นก็เลย อุตส่าห์เฮ็ดให้มันเบิดเพิ่นว่าเสียดายหน้าขาวงามได้พี่น้องเฮ็ดแต่ละปีนะ แต่เสียดายบ่มีคนเฮ็ด คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย